การที่มนุษย์จะมีฤทธิ์มีเดชมีอิทธิปาฏิหาริย์ได้ ก็เกิดจากบุญเก่า การจะเกิดจากบุญเก่าได้ก็เกิดจากการสะสม การสะสมที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการประพฤติปฏิบัติ โดยรวมแล้วก็จะมีลักษณะของการทำความสงบของจิตใจ การที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีอิทธิปาฏิหาริย์ได้มีฤทธิ์มีเดชเพราะการทำความสงบของจิตใจเปรียบดังบรรดาพวกฤาษีหรือพวกนักพจน์ต่างศาสนาแม้แต่พญามารเองก็ยังมีฤทธิ์มีเดชเป็นเพราะว่าเขาก็ทำบำเพ็ญเพียรในความสงบ แต่เป็นความสงบที่ทำให้เกิดพลังงาน และหากไม่ได้ใช้พลังงานในทางที่สุขปัญญาก็ไม่เกิดก็จึงกลายเป็นผู้สามารถที่จะนำพลังงานนั้นมาใช้ในการก่อเวรก่อกรรมและเป็นการที่จะทำให้ตัวเองนั้นวนเวียนอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดซึ่งมีเรื่องของลาภสักการะเรื่องของสรรเสริญ เรื่องของการสร้างบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็มีมาในอดีตดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ตรัสได้อธิบายว่าฤทธิ์ทั้งหมดนั้นก็มีอยู่สามประเภทประเภทที่มีความสามารถที่ทำให้คนตื่นตาตื่นใจไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศไม่ว่าจะแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเสกเข้าของไม่ว่าจะเป็นการหายตัวหลบลี้หนีไป หรือการที่จะทำให้ของเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ที่ได้มีพลังจิตได้เคยสะสมไว้ในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ได้พากันที่จะบำเพ็ญเพียรด้วยการเข้าฌานการเข้าฌานนั้นก็เหมือนกับฤาษีที่เข้าฌานเป็นการทำความสงบในขั้นต้นไม่ว่าจะเป็นปฐมฌาน <coughs> ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่นั้นแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากตัดอารมณ์แห่งความวุ่นวายในจิตใจที่เกิดขึ้นที่พุ่งพล่านอยู่เพราะมนุษย์ที่จะ มีความสงบได้นั้น <coughs> เป็นเรื่องยากแต่ถ้าใครก็ตามตัด ปัญหาตัดสถานการณ์ทิ้งไปไม่ต้องไปคุกคีไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการที่จะได้เห็นการที่จะได้ยินการที่จะได้ฟังการที่จะได้ดมโอกาสให้จิตให้ใจของตัวเองนั้นไหลไปกระทบหรือได้มากระทบตัว